สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับ มาเบิ่งงัวแม่ลูกกับบ่าวตึงครับ แม่สูงถ่าย130ครับ ถ่ายสูง130ครับ แม่เพิ่นครับ เพิ่นมีลูกมาแล้วครับสามตัวครับ อันนี้เป็นตัวที่สามครับ เป็นเพศผู้ครับ ว่าโคมนี่แบบหนาเด้อครับ พี่น้องครับ แบบหนาครับ ลูกเป็นลูกเพศผู้ครับ เบิ่งลูกเพิ่นครับ วัย2 เดือนครับพี่น้อง แบบหนาครับลูกครับ อายุ2 เดือนครับ เพศผู้ ผสมโตมากครับ เป็นลูกผสมโตมากครับ หนังหนาแฮงครับงัวน้อยตัวนี้ครับ ความหนาได้แม่เพิ่นครับ พี่น้องครับ โอ้ย เป็นตาออนซอนครับพี่น้องครับงัวอายุ2 เดือนครับ งามแฮงครับงัวเถิกน้อยตัวนี้ครับ เบิ่งครับ ถึงเชื่องครับ หน้าตาใส่ได้ครับ อายุ2 เดือนครับมึงเนี่ยครับ หลังเป็นข้องเลยครับ อุ้ยหนาครับพี่น้องครับ เบิ่งแม่เพิ่นครับ สวดส่งแม่เพิ่นครับ นมสีเต้าครับ แม่เพิ่นครับ ถ่ายสูง130ครับ มีลูกมาแล้วสามตัวครับ ตัวที่สามเป็นลูกเพศผู้ครับ นมสีเต้าครับ ขาบ่ทกบ่ถอนครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับ สวดส่งเพิ่นครับ โคมนี้บ่าวตึงเปิดไว้ที่ครับ 52,000ครับพี่น้องครับ โอ้ย ราคานี่ครับ น่าสนใจครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นงามแฮงครับ เบิ่งหนังครับ หนังหนาครับงัวตัวนี้ครับ หนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับ เพศเป็นเพศดำครับ เพศเป็นเพศดำครับ พ่วงหางสีดำครับ เบิ่งครับ ช่วงล่างครับ นมบ่มีติงนะครับ เด้อนมบ่มีติงครับ โคมแม่ลูกโคมนี่ครับ 52,000ครับพี่น้องครับ เป็นงัวหนังหนาให้ลูกดีครับงัวแม่นี่ครับ ลงมาลงมา มาเร็ว พี่มาพี่ หน้าตางามครับงัวตัวนี้ครับ เบิ่งครับแม่เพิ่นครับ งัวแบบนี้เลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับหนังหนาครับหนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับ ถ่ายสูง130ครับงัวตัวนี้ครับ มีลูกมาแล้วครับ3ตัวครับ ลูกตัวที่3ได้เพศผู้ครับพี่น้องครับ โคมนี่ก็น่าซื้อแห้งครับพี่น้องครับ 52,000ครับ ไปแล้วครับทายางครับ เล็บดีคอขาดีอยู่ครับพี่น้องครับ ส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับงัวโคมนี่ครับ นี่ลูกเพิ่นครับโอ้ยลูก หนาแห้งครับพี่น้องครับลูกครับเพศผู้ครับ อายุ2 เดือนครับ เดี๋ยวแม่บ่าวตึงจะแถมยาฆ่าพยาธิบำรุงให้นำครับแม่เพิ่นครับ คาดว่าอีกบ่โดนก็สิ ขึ้นแล้วครับแม่ครับ ใครสนใจโคมนี่ครับโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24ชั่วโมงครับ เปิดโทรศัพท์ตลอด24ชั่วโมงครับโทรมาเลยครับบ่ต้องเกรงใจครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วครับ งามแห้งครับพี่น้องโคมนี่ครับ52,000ครับ แม่สีแดงลูกสีแดงครับ เบิ่งครับเบิ่งไปนำกันยาวๆครับคลิปนี้ครับ ช่วงค่ำครับ5 โมงกว่าแล้วครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึงถ่ายให้เบิ่งคักๆครับพี่น้องครับถ่ายสูง130ครับ โอ้แม่นี่หนาแห้งครับพี่น้องครับซื้อไปบ่ผิดหวังครับงัวโคมนี่ครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่เพิ่นโพนดีครับพี่น้องครับ โพนดีอ่างใหญ่ๆครับ เป็นงัวเลี้ยงง่ายครับงัวทรงนี้ครับเลี้ยงง่ายครับ กินหญ้ากินเฟืองดีครับ สำหรับท่านใดสนใจครับ โทรมาหาบ่าวตึงด่วนครับ พี่มาพี่มาพี่ โอ้ยลูกงามแห้งครับพี่น้องครับขนาดเป็นลูกสมโตมาได้นี่ครับ ขึ้นรอบนี้ให้พี่น้องผสมเทียมเลยครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับ 52,000 ครับ 52,000 ครับ ราคานี้บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ ไกลๆ มีรถรับส่งครับ สุดท้ายนี้บ่าวตึ๋งขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ